เอาละก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงในส่วนของทีมนะครับในการลง ฟาร์มบอสนะครับในระดับ map ของปกตินะครับที่ใช้ CP 90,000 นะครับแผนที่เขียวนะครับว่าทีมจากทีมประมาณไหนนะครับที่ของผมก็จะมีในส่วนของราเชลนะครับตัวแดงที่เป็นตัวแจกนะครับแล้วก็เซอินเนาะเป็นซีนฟ้าคงหากันได้อยู่แล้วแหละเนาะแล้วก็แคลร์เขียวนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับคารินนะครับเป็นคารินแดงแจกเหมือนกันนะครับจะเป็นตัวแจกแดง2ตัวแล้วก็ตัวฟ้า1ตัวตัวเขียว1ตัวทุกคนคง สามารถหามาใช้กันได้นะเป็นทีมแบบ boost damage ง่ายๆนะครับโอเคมีการเล่นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ โอเคโผล่มาเจอบอส ดวงดีหน่อย 9% บอส โอเคลบก่อน บอส โอ้ยไม่ตาย ลบก่อน ให้เซอินฟันหลังให้ ประมาณนี้แหละนะครับ formation นะ กรอบแดงกรอบแดงได้ ปกติ โอเคเป็นตั๋วเข้าดันมิตินะครับคนเดียวนะ ก็เกลือนั่นแหละ ตั๋วแบบดันเช่นปกติเนี่ยโอเคนะแต่ถ้าเป็นตั๋วดันแบบ ดัน8คนเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยโอเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นตั๋วดันทีมนี่ก็ค่อนข้างดีเลยนะโอเคเรามาดูบอสตัวแรกนะครับ mini boss แล้วกัน ตัวแรกนะครับเป็นบอสต้องแจก ต้องมียืน ให้ราเชลนะครับตัวล่อ ใคร แล้วก็ พยายามให้มันหา ฝั่งนะครับของเซอิน นะครับแล้วก็ ตัวตีไกลนะครับให้อยู่ด้านข้าง แล้วเราก็ปล่อยให้ไปได้เลย มันไม่สามารถ ครึ่งถึงครึ่ง สามารถแบบ ปล่อยให้มันไปเล่นออโต้ไปได้นะเพราะว่า CP มันยังไม่ถึงนั่นแหละนะครับเราต้องคอยเปลี่ยน คอยตี
I will give you a proper
ออโต้ไม่ได้ รับ damage ยังไม่ได้นะครับ
Blaze of immortality!
แค่นี้แหละนะครับไม่มีอะไร
Here is some elven appreciation.
โอเคนะครับ จะไปรำคาญบอสตัวถัดไปนะครับ มันค่อนข้างน่ารำคาญนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เหมือนเดิมครับ ให้เอาเซอินนะครับ เข้าที่ก่อน
I will give you a proper challenge.
เอาราเชลไปยืนกับคนละฝั่งนะครับ ก็เซอินนะฮะพุ่งไปหาตัวเรา แล้วลาก
Blades of immortality.
ลงมาก็ให้
Here is some elven appreciation.
เราเข้าไป ต้องตีเลย จบ ด่านนี้นะครับเราจะไป ว่าอะไร
I will give you a proper challenge.
มันไม่ต้องโดน เยอะนะครับ คอยกดเลือดแล้วคอยกดหลบ skill ใหญ่ๆพอ ก็สามารถทำได้แล้ว มีตายบ้างนะครับ ก็
Here is some elven appreciation.
รำคาญนะ แต่นี้เขาพุ่ง รำคาญก็ รีบนะครับ จบนะครับ ได้ตั๋ว dungeon EXP ด้วยนะครับ ดันระดับปกติเนี่ย ให้ ด่าน ฟิล เขาเรียกว่าอะไรนะ แป๊บนึง ฟิลล่าสมบัติเนี่ย ระดับปกติเนี่ย มัน drop ของฟ้าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่ของฟ้า มัน drop พวกการ์ดเข้าดันของแดงนะครับ ก็ drop บ่อยมากๆสำหรับฟิลล่าบอสระดับปกติที่เป็นในส่วนของบอสนะ ลงได้ทั้ง3อันนะครับ มัน CP เท่ากันนะครับ ก็แต่ละตัวก็จะมี step ต่างกันไป ก็ลองไปเล่นกันดู ทีมก็ประมาณนี้นะครับ แท้ง ของนะครับ โอเค เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูของเซอินนะครับ ใส่เป็นเซตโจมตีเนาะ ประมาณนี้นะครับ แดงบวก15 1ชิ้นนะครับ ถ้าใครไม่มีของแดงก็ใส่ของฟ้าก็ได้ แต่ต้องบวก15นะครับ โอเค ตัว damage ต่อมานะครับ ตัวแคร์นะครับ ให้ใส่เป็นเซต cri เพราะว่าน้องนี่มี skill เพิ่ม cri dam ให้ตัวเองนะครับ ก็เลยต้องใส่เป็นเซตเพิ่มอัตรา cri นั่นเองเนาะ ต่อมานะครับ ตัวแท้งของเราราเชลนะครับ แท้งไม่สุด แต่ว่าก็ใส่เซตป้องกันไปนะครับ ของนะครับ ถ้าเป็นไปได้เซตพวกถุงมือรองเท้าเนี่ย ตีบวก10ไว้นะครับ แล้วก็พวกเครื่องป้องกันก็บวก10ขึ้นไปนะครับ เพื่อมันจะ ยืนได้นานๆเนาะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ตัว heal นะครับใส่ได้2เซตนะครับจะเป็นเซตเลือดก็ได้ทำให้ heal แรงขึ้นนะครับหรือจะเป็นเซตลด cooldown นะครับทำให้ heal ได้ถี่มากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ ใส่ผสมก็ได้นะครับหรือใส่แบบ ถ้าจะให้ดีอ่ะควรใส่เซตอย่างใดอย่างหนึ่งครับเลือดก็เลือดไปเลยลด cooldown ก็ลด cooldown ไปเลยนะครับแต่ผมตีบวกของไปแล้วนะครับก็เลยต้องใส่ผสมนั่นเองเนาะ สำหรับของ4ตัวก็มีเท่านี้นะครับก็ คลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไปปรับใช้กันนะครับสำหรับการลง field ล่าสมบัตินะครับระดับ ปกตินั่นเองนะครับที่ใช้ที่ลงในด่านบอสเนาะ มาถึงวันนี้นะครับเพื่อนๆคง ลงกันได้สบายอยู่แล้วนะสำหรับ field ล่าสมบัตินะครับผมก็เอาอีกทีมหนึ่งมาแชร์นะครับเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปปรับใช้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ